วิธีตั้งค่า ป้องกันสแปมจากข้อความนะครับ ก็คือวิธีตั้งค่าข้อความที่อาจจะเป็นข่าวดูดวงหรือเว็บการพนันต่างๆ ที่จะส่งมาให้เรานะครับ เราสามารถตั้งค่าบล็อกข้อความพวกนี้ได้ นะครับทำอย่างไรนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ไปที่ข้อความของเรานะครับ พอมาที่ข้อความเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ มันจะมาหน้านี้นะครับ ให้เรา เลือกจุด3จุดตรงนี้ แล้ว มาที่การตั้งค่า แล้วไปที่คำว่าทั่วไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมาที่คำว่า นี่ครับ การป้องกันจดหมายขยะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้เปิดฟังก์ชันนี้ไว้แบบนี้นะครับ มันจะไม่บล็อกข้อความ ที่มันเป็นสแปมนะครับ หรือเขาสุ่มส่งมาหาเรานั่นเองนะครับ เราก็สามารถมาเปิดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มันจะช่วยให้นะครับ การป้องกันข้อความพวกนั้นนะครับ ไม่ให้เข้าในมือถือของเรานะครับ คือมันจะบล็อกไปเลย นั่นเองนะครับ ข้อความที่ อาจจะเป็นสแปมนะครับ ยังไงนะครับ มือถือเครื่องนี้ได้ตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ มาที่จุด3จุด เสร็จแล้ว สแปมและข้อความที่ถูกบล็อก เห็นไหมครับ กดเข้าไป เห็นไหมครับ มันก็คือ มันจะบล็อกข้อความนะครับ ที่ สุ่มเสี่ยงเป็นสแปมนะครับ บล็อกไปเลยนะครับ ไม่ เอามาให้เราดู นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่จะช่วยให้นะครับ การใช้งานมือถือของเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ปลอดภัยจากข้อความพวกนี้ได้นั่นเองนะครับ ใครที่ยังไม่ตั้งก็ลองไปตั้งดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ